สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายกันนะคะ สี่ทุ่มคือวันพฤหัสค่ะ เริ่มต้นเดือนใหม่กันนะคะ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับเราสองคนเช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณทิพประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นจากทั่วโลกมาฝากกันค่ะ ไปเกาะติดเรื่องราวของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะคะ
ค่ะ
ซึ่งถือได้ว่ามีนโยบายต่างๆที่พยายามจะออกมา เพื่อที่จะจูงใจให้กับประชาชนนะคะ มีการเลือกหรือว่าทุ่มคะแนนเสียงให้มากยิ่งขึ้น วันนี้มีนโยบายจากทางด้านของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาฝากกันค่ะโดยทางด้านของคุณโดนัลด์ทรัมป์ค่ะผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรครีพับลิกันได้กล่าวระหว่างปราศัยหาเสียงที่เมืองแฮร์ริสเบิร์กรัฐเพนซิลเวเนียเมื่อวานนี้ระบุบอกว่าจะยกเลิกการเรียกเก็บภาษีสำหรับเงินประกันสังคมที่จ่ายให้กับผู้สูงอายุเพื่อลดภาระด้านภาษีสำหรับผู้สูงอายุเพราะผู้สูงอายุไม่ควรต้องจ่ายภาษีเงินประกันสังคมแล้วนะคะสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าการให้คำมั่นสัญญาที่จะยกเลิกภาษีเงินประกันสังคมสำหรับชาวอเมริกันผู้สูงอายุซึ่งถือได้ว่าเป็นกลุ่มผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่สำคัญนะคะนายโดนัลด์ทรัมป์ก็เลยพยายามปรับเปลี่ยนกลยุทธ์การหาเสียงเน้นไปที่การโจมตีเรื่องส่วนตัวของคุณคามาลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีสหรัฐแทน ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะนายโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาโจมตีคุณแฮร์ริสว่าทำลายระบบประกันสังคมของเราอย่างสิ้นเชิงและยังวิจารณ์ถึงความอ่อนหัดในประเด็นผู้อพยพและการสนับสนุนความพยายามที่จะตัดงบประมาณของตำรวจด้วย การยกเลิกภาษีเงินประกันสังคมสำหรับผู้เกษียณอายุนั้นมีแนวโน้มที่จะทำให้คุณทรัมป์เผชิญการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะโดยข้อมูลจากคณะกรรมการงบประมาณของสหรัฐระบุว่าการยกเลิกภาษีนั้นจะส่งผลทำให้รัฐบาลสหรัฐขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้นสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้เกษียณอายุต้องเสียภาษีสำหรับสิทธิประโยชน์ที่ได้รับจากประกันสังคมขึ้นอยู่กับรายได้สถานภาพสมรสและแหล่งรายได้อื่นๆซึ่งจะเป็นการเก็บภาษีจากสิทธิประโยชน์ที่ผู้เกษียณอายุได้รับนะคะเป็นกฎหมายที่ลงนามโดยอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์ เรแกนการยกเลิกภาษีเงินประกันสังคมสำหรับผู้เกษียณอายุนั้นมีแนวโน้มจะทำให้คุณโดนัลด์ทรัมป์เผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะเนื่องจากข้อมูลจากคณะกรรมการงบประมาณของสหรัฐระบุว่าการยกเลิกภาษีเหล่านี้จะส่งผลทำให้รัฐบาลสหรัฐขาดดุลงบประมาณเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ
ยังอยู่ที่สหรัฐนะคะ นอกจากเรื่องการเมืองและการเลือกตั้งไปต่อกันที่นโยบายการเงินหรือว่าดอกเบี้ยด้วยค่ะ กับทางธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะ ที่ล่าสุดมีมติคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้เท่าเดิมค่ะ แต่ว่าประธานเฟดเองก็ส่งสัญญาณนะคะว่าจะลดดอกเบี้ยได้ประมาณกันยายนนี้ทำให้ทั่วโลกเองก็ต้องตั้งรับนะคะ เตรียมพร้อมรับมือกับตลาดการเงินโลกที่จะผันผวน รวมไปถึงเกาหลีใต้ด้วยค่ะ หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะคะมีมติตรึงอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับ ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามที่นักลงทุนคาดหมายนะคะแล้วก็เป็นการคงอัตราดอกเบี้ยติดต่อกันในการประชุมถึง แปด ครั้งค่ะโดยทางด้านของรัฐมนตรีคลังเกาหลีใต้นะคะนายชเวซังมกได้กล่าวในระหว่างการประชุมเศรษฐกิจมหภาคค่ะบอกว่าจะติดตามสถานการณ์ในตลาดการเงินทั่วโลกอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็จะเตรียมแผนการเพื่อรับมือกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐและประเทศอื่นๆได้ดียิ่งขึ้นค่ะซึ่งทางนายชเวก็บอกด้วยนะคะว่ายังไม่เป็นที่แน่นอนนะคะว่าเฟดนั้นจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อใดและปรับลดลงมากมายเท่าใดซึ่งรัฐบาลเกาหลีใต้นั้นจะยังคงประสานงานอย่างใกล้ชิดนะคะกับทางสถาบันที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวอย่างเหมาะสมค่ะซึ่งการตรึงอัตราดอกเบี้ยครั้งล่าสุดของเฟดนะคะยังทำให้ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยของเกาหลีใต้แล้วก็สหรัฐนั้นอยู่ที่ราวๆ สองเปอร์เซ็นต์ พร้อมกันนี้ก็ระบุด้วยค่ะบอกว่าตลาดการเงินของเกาหลีใต้นั้นยังคงมีเสถียรภาพนะคะแต่ว่าก็มีโอกาสที่จะเผชิญความผันผวนมากขึ้นเนื่องจากวิกฤตในตะวันออกกลางและการเลือกตั้งในสหรัฐค่ะ
เป็นมุมมองนะคะที่เกิดขึ้นละค่ะต่อทิศทางการดำเนินนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นนโยบายที่เป็นแนวทางคล้ายๆจะเป็นแนวทางหลักละค่ะของโลกนะคะไปติดตามกันต่อค่ะที่ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในจีนกันบ้างตัวเลขเศรษฐกิจหลังๆออกมาไม่ค่อยสู้ดีนะคะสะท้อนถึงความอ่อนแอในเรื่องของการเติบโตของเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนว่าจีนเนี่ยพยายามที่จะควบคุมคุณภาพมากกว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะดังนั้นจึงต้องมีการจับตามองเป็นพิเศษนะคะว่าจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือไม่หลังจากตัวเลขล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นั้นยังคงมีการปรับตัวลงอย่างรุนแรงที่พูดถึงนี้ก็คือเรื่องของยอดขายบ้านในจีนแหละค่ะที่ปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องบริษัท China Real Estate Information Corp นะคะซึ่งเป็นบริษัทวิจัยอสังหาริมทรัพย์ระบุบอกว่ายอดขายบ้านใหม่ของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์หนึ่งร้อยแห่งปรับตัวลดลงกว่า สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมค่ะเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมาโดยมียอดขายอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ล้านหยวนหรือประมาณ สามหมื่นแปดพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ปรับตัวลดลงจากเดือนมิถุนายนที่ทรุดตัวลงไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะยอดธุรกรรมนั้นก็ปรับตัวลดลงเช่นเดียวกันยอดขายบ้านปรับตัวลดลงเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่ามาตรการช่วยเหลือล่าสุดของภาครัฐจีนนั้นไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ค่ะและอาจจะส่งผลทำให้จีนยังคงมีภาพเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำกว่าเป้าหมายที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะเมื่อเดือนที่ผ่านมาสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เอส แอนด์ พี Global Rating ระบุบอกว่ายอดขายบ้านในจีนนั้นจะปรับตัวลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้จากที่เคยคาดการณ์ว่าจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน Fitch Rating คาดว่าปีนี้เนี่ยยอดขายบ้านรายปีอาจจะลดลงสูงถึง สิบห้า ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากก่อนหน้านี้มองอยู่ที่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ
จากจีนไปต่อกันที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ หลังจากที่ธนาคารกลางญี่ปุ่นมีมติขึ้นดอกเบี้ยไปเมื่อวานนี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวหลายอย่างน่าสนใจ รวมถึงเรื่องของค่าเงินเยนด้วยนะคะ ที่ล่าสุดทางการญี่ปุ่นนั้นบอกว่าแทรกแซงค่าเงินเยนไปแล้วนะคะกว่า ห้า ล้านล้านเยน รวมถึงมีการแต่งตั้งนะคะ มาซาโอะคันดะอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังนะคะขึ้นมานั่งที่ปรึกษานายกเพื่อมาดูแลค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลงไปค่ะ กระทรวงการคลังญี่ปุ่นนะคะได้เปิดเผยข้อมูลค่ะยืนยันการแทรกแซงตลาดอัตราแลกเปลี่ยนในเดือนกรกฎาคมค่ะ เพื่อมาพยุงค่าเงินเยนที่ทรุดตัวลงไป แต่ระดับต่ำสุดในรอบ สามสิบแปด ปีนะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ โดยวงเงิน ห้าจุดห้าสาม ล้านล้านเยน หรือว่าคิดเป็น สามหมื่นหกพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะญี่ปุ่นเองก็ไปเข้าแทรกแซงตลาดเมื่อเดือนพฤษภาคม โดยใช้วงเงิน เก้าจุดเจ็ด ล้านล้านเยน หรือว่า หกหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นการแทรกแซงเป็นครั้งแรกนะคะ นับตั้งแต่ตุลาคมเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เพื่อมาพยุงค่าเงินเยนที่ทรุดตัวลงไป แต่ระดับต่ำที่สุดในรอบ สามสิบสี่ ปีค่ะ และนอกจากนี้ค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ มีการประกาศแต่งตั้งนายมาซาโตะคันดะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังฝ่ายกิจการต่างประเทศนะคะ ให้มาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษ ประจำคณะรัฐมนตรีของนายฟูมิโอะคิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นค่ะซึ่งทางประธานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะ บอกว่านายคันดะนั้นได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาแก่นายคิชิดะเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินโลกค่ะ โดยอาศัยประสบการณ์อันยาวนานของตัวเขานะคะ ในฐานะของผู้เชี่ยวชาญด้านอัตราแลกเปลี่ยน โดยเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นค่ะ ประกาศแต่งตั้งนายอัตสึชิมิมุระให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังแทนนายคันดะนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าความเคลื่อนไหวของค่าเงินเยนในช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ที่ผ่านมาค่อนข้างผันผวนเลยทีเดียวละค่ะ แต่เป็นไปในทิศทางของการแข็งค่านะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความอลหม่านเหมือนกันนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะลงทะเบียนใช้สิทธิ์ ดิจิทัล วอลเล็ต นะคะ ปรากฏว่าแอปทางรัฐนั้นล่มตั้งแต่เช้า เนื่องจากมีผู้เข้าไปดาวน์โหลดเป็นจำนวนมากนะคะ ถึงขนาดว่ากระทรวงการคลังต้องออกมาแถลงด่วนในช่วงเวลาบ่ายสองเลยทีเดียวล่ะค่ะ สถานการณ์วันนี้เนี่ยนะคะ เป็นวันแรกให้มีการยืนยันตัวตนในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน ดิจิทัล วอลเล็ต ของแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ซึ่งมีคนลงทะเบียนนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าแบบเยอะมากๆ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าเลยนะคะ ทำให้ช่วงเวลา แปดโมงเช้าเนี่ย สักประมาณ แปดโมงครึ่งถึง แปดโมงห้าสิบ แอปขัดข้องเข้าไม่ได้นะคะ กดลงทะเบียนไม่ได้คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เลยระบุค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ย ถือได้ว่าช่วงแรก สิบ นาทีแรกที่เปิดให้ลงทะเบียน มีประชาชนสนใจและก็โหลดลงทะเบียนเป็นจำนวนมากอาจจะขลุกขลักบ้างค่ะ แต่ยืนยันนะคะว่าระบบไม่ได้ล่ม ส่วนทางด้านของการแถลงข่าวในช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ ก็คือ หก ชั่วโมงหลังจากเปิดให้ลงทะเบียน คุณจุลพันธ์บอกว่ายอดผู้ลงทะเบียนเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ มีผู้ขอรับสิทธิ์จำนวนสูงถึง สิบจุดห้า ล้านคนเกินกว่าที่รัฐบาลคาดหวังเอาไว้ และก็ถือว่าเป็นอัตราที่น่าพึงพอใจนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณชัยวัชรงค์โฆษกรัฐบาลก็ยืนยันค่ะว่าประชาชนทุกคนนะคะ ตามคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสามารถทยอยลงทะเบียนได้ค่ะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไปอีก สี่สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ค่ะ บางช่วงบางเวลาอาจจะมีความติดขัดบ้างนะคะ ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยกำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องกรณีผู้ที่ใช้แอปในเวอร์ชันเก่านะคะ ขอประชาสัมพันธ์เลยว่าให้ลบแอปเดิม แล้วดาวน์โหลดเวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุดศูนย์ นะคะ อีกครั้งเพื่อลงทะเบียนค่ะ
การลงทะเบียนสำหรับคนที่มีสมาร์ทโฟนจะมีได้ถึง สิบห้า กันยายนนี้นะคะ ส่วนการใช้จ่ายก็จะเริ่มกันประมาณตุลาคมค่ะ รัฐบาลก็หวังเลยนะคะว่าจะเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจ ตั้งแต่ระดับประชาชน ร้านค้าขนาดเล็กไปถึงร้านค้าขนาดใหญ่เลยค่ะ
นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะคะที่ส่งผลทำให้บรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยมีปัจจัยเชิงบวกมากขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูช่วงหน้าค่ะ หุ้นที่จะมาส่งผลทำให้แนวโน้มการลงทุนนั้นสามารถไปได้ต่อจะเป็นหุ้นตัวไหนบ้างช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ
เกาหลีใต้เปิดเผยตัวเลขการส่งออกเดือนกรกฎาคมเพิ่มขึ้น สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แตะ ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ ถือเป็นการเติบโตที่เร็วที่สุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมหรือในรอบ หก เดือน อย่างไรก็ตามตัวเลขดังกล่าวยังคงต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์ในโพลสำรวจของรอยเตอร์ได้คาดการไว้ว่าจะเพิ่มขึ้น สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมตาซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook และ Instagram ประกาศผลประกอบการประจำไตรมาส สอง กำไรต่อหุ้น ห้าจุดหนึ่งหก ดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์ของ แอล เอส อี จี คาดการไว้ที่ สี่จุดเจ็ดสาม ดอลลาร์ และรายได้รวมอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ และคาดว่าในไตรมาส สาม ปีนี้จะมีรายได้ประมาณ สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการที่ระดับ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ หุ้นของบริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์แมนูแฟคเจอริงคอมพานีหรือหุ้น ที เอส เอ็ม ซี ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ของไต้หวันซึ่งจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทเป ถูกเทขายอย่างหนักจากนักลงทุนต่างชาติในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นมูลค่าการขายมากที่สุดนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่ามกลางแนวโน้มทั่วโลกที่นักลงทุนพากันเทขายหุ้นบริษัทชั้นนำด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เพราะกังวลว่ากระแส เอ ไอ นั้นจะยั่งยืนหรือไม่รวมถึงความวิตกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างจีนและสหรัฐ
ช่วงที่สองของ Money Today ค่ะ วันนี้จะพาไปดูนะคะ หุ้น Value ที่มีโอกาสในการรับ Fund Flow ที่จะไหลเข้านะคะ มีอะไรบ้างติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ผมคิดว่าตลาดหุ้นเดือนสิงหานะฮะเรามองบวกนะเรามองฟื้นตัวนะมองฟื้นตัวนะฮะ อันนี้เนี่ยขอ เอาภาพหนึ่งมาให้ดูก่อนนะว่าทำไมเราถึงมองฟื้นตัวนะครับดูจากสถิติแล้วก็ในฝั่งของ ทิศทางนะครับว่า ปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะครับผมว่าจริงๆมันมีทั้งหลายปัจจัยบวกอาจจะมีปัจจัยที่ตลาดมอนิเตอร์นะแต่ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยเดือนสิงหาเนี่ยน่าเป็นเดือนที่เราพอที่จะลงทุนได้นะครับ ภาพแรกนะครับก็คือภาพสถิตินะครับช่วงเดือนสิงหาครับพี่แพนจะเห็นได้ว่าช่วงสิบปีย้อนหลังนะสิบปีย้อนหลังเนี่ย
ค่ะ
ผลตอบแทนของเซ็นเด็กเนี่ยนะครับ เจ็ดในสิบครั้งเนี่ยนะครับมักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวก นะครับนะครับมีสามปีที่ติดลบ ก็คือปีโควิดนะครับปีหนึ่งเก้าปีสองศูนย์นะครับแล้วก็ปีหนึ่งห้านะครับแต่อีกเจ็ดปีที่เหลือเนี่ยเป็นบวกนะครับ จากสถิติเนี่ยเดือนสิงหามักจะเป็นเดือนที่หุ้นไทยเนี่ยเป็นบวกนะนี่คือภาพสถิติซึ่งเฉลี่ยนะครับจะบวกประมาณ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้นะครับมองถ้ามองระยะสั้นก่อนนะพี่แพน ผมคิดว่าดูจากโมเมนตัมของหุ้นไทยเนี่ยนะครับดูจากชาร์ตทางเทคนิคเนี่ยผมว่า
ค่ะ
ในช่วงตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะหุ้นไทยเนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับอัพไซด์ในการขึ้นเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยระยะสั้นนะครับ คือเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันคือเส้นสีม่วงๆนะหนึ่งสามสามสี่นะตรงนั้นจะเป็นจุดแนวต้านเพราะว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าไปดูในช่วงเดือนพฤษภานะครับ
อืม
เส้นเด็กเนี่ยนะครับทะลุเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันขึ้นมาแต่ลงกลับมาเล่นต่ำกว่านะฮะ เดือนเมษาก็เหมือนกันครับพี่แพน ทะลุเส้นสีม่วงขึ้นมานะครับขึ้นมาแถวๆ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ แต่ก็ไม่สามารถที่จะยืนได้ ดังนั้นผมเลยให้น้ำหนักนะเส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวัน
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ถ้ายังไม่ผ่านเนี่ยผมคิดว่าการขึ้นรอบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
น่าจะต้องต้องรอนะรอรอประเด็นเรื่องการเมืองนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงรายละเอียดถัดไปนะแต่โดยรวมผมเปิดภาพสถิติแล้วก็มุมมองทางชาร์ตทางเทคนิคก่อนนะว่าผมยังมองบวกอยู่ครับ
ระหว่างที่ข่าวบวกกำลังรับรู้ในตลาดนะคะ กับข่าวร้ายที่เราต้องรอดูพัฒนาการเนี่ยนะคะ จังหวะแบบนี้คุณนิกแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยวางแผนจัดสรรพอร์ตยังไงคะ เพื่อที่จะคลุมกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยอะค่ะ
ครับเอ่อภาพของหุ้นแนะนำนะครับในเดือนสิงหาเนี่ยนะผมคิดว่าหลักๆเลยนะครับแบ่งเราแบ่งรับแบ่งสู้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
เอ่อหนึ่งเลยเนี่ยนะครับผมคิดว่า sector นะครับ sector ที่จะได้ประโยชน์นะจาก ธีมที่ผมไล่เรียงไปทั้งหมดนะครับตั้งแต่หนึ่งเลยคือทิศทางดอกเบี้ยที่เป็นขาลง
ค่ะ
นะครับ
อะฮะ
สองนะครับก็คืออย่างที่พี่แพนบอกเมื่อกี้นะครับผมคิดว่าเดือนสิงหานะครับช่วงสิงหากันยาตุลาเนี่ย
ค่ะ
ประเด็นเรื่องการเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยนะครับจะมีน้ำหนักมากขึ้นนะครับผมคิดว่า เรื่องนิคมนะครับกระแสการย้ายฐานการผลิตเนี่ยยังมีอยู่นะครับแล้วก็ในฝั่งของกระแสในฝั่งของทั้ง เอ ไอ Data Center เนี่ยนะผมคิดว่าหุ้นที่ทำธุรกิจนะครับได้ benefit จากกระแสตรงเนี้ยนะครับก็จะ outperform นะฮะแล้วก็ในฝั่งของเรื่องผลประกอบการด้วยนะผมคิดว่า เดือนสิงหาเนี่ยเป็นเดือนที่บริษัท Real Sector จะทยอยประกาศงบนะดังนั้นเนี่ยนะครับแนะหุ้นแนะนำนะผมคิดว่าจะอยู่ในธีมเหล่านี้นะครับ
อืม
ผมแบ่งเป็นอย่างนี้ครับหนึ่งเลยคือกลุ่มค้าปลีกนะผมคิดว่า
ค่ะ
ซี พี ออล ซี พี Extra นะครับ น่าสนใจลงทุนในเดือนสิงหานะครับ หนึ่งเลยนะครับก็คือภาพของ Digital Wallet นะครับวันนี้เป็นวันแรกของการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับก็คือผลประกอบการ quarter สองนะฮะสองตัวเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์พื้นฐานของเราเนี่ยเราคิดว่าเราประเมินว่าผลประกอบการ quarter สองเนี่ยจะเด่นนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับมาดูในฝั่งของกลุ่มชิ้นส่วนนะผมคิดว่ากลุ่มชิ้นส่วนเนี่ย เมื่อคืนนี้นะครับในฝั่งของ ตัว เอ เอ็ม ดี นะครับก็มีการรายงานงบออกมาดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ในส่วนของไส้ในเนี่ยนะครับภาพของธุรกิจ Data Center เนี่ยนะครับ Outlook ก็ยังดีนะครับ แล้วก็ตัว HANA เนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นตัวเด่นในกลุ่มชิ้นส่วนนะครับเดี๋ยวช่วงประมาณเดือนกันยาเนี่ยนะครับ Apple จะมีการเปิดตัว iPhone ใหม่ผมคิดว่าในฝั่งของกระแสพวกชิปตัว เอ ไอ เนี่ยตรงนี้ก็จะบวกกับในส่วนของ ทิศทางนะ earning ของกลุ่มชิ้นส่วนซึ่งมองระยะกลางยาวเนี่ยผมคิดว่าก็ยังเป็นธีมที่เราคิดว่า จะเด่นนะครับที่สำคัญเลยคือในฝั่งของชิ้นส่วนเนี่ยผลประกอบการในปีนี้นะครับจะเป็นปีที่ เรียกได้ว่า ปีทองของเขานะครับถัดมานะครับถ้าเกิดมาดูเนี่ยผมคิดว่าเดือนสิงหาเนี่ยนะครับ ตัวโอลิมปิกนะครับจะเห็นได้ว่า หลายๆท่านเนี่ยนะครับก็เริ่มรับชมนะครับดูการแข่งโอลิมปิกมาสักระยะหนึ่งนะครับผมคิดว่า ในส่วนของ Minor Mint เนี่ยนะครับยังได้กระแสเชิงบวกจากตรงนี้อยู่นะครับประกอบกับ ตัว Mint เนี่ยนะเป็นตัวที่งบ quarter สองเนี่ยจะเด่นนะหลังจากในส่วนของ เอ็น เอช Hotel เนี่ยนะครับรายงานงบออกมานะครับนิคมเรามองไปที่ ดับเบิลยู เอช เอ นะครับแล้วก็ในส่วนของ
ค่ะ
ไอ ซี ที ผมคิดว่า Advanced กับ True เนี่ยนะก็จะเป็นตัวเด่นของ sector ครับ
ค่ะ เราสามารถจัดสรรนะคะ พอร์ตการลงทุนเนี่ยโหลดหุ้นเต็มร้อยได้เลยไหมคะ หรือว่าเราควรจะเผื่อเผื่อเงินสดเอาไว้ด้วยคะคุณนิก
ครับจริงๆผมคิดว่า สามารถที่จะจัดสรรจัดสรรเงินลงทุนนะครับในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับ ผมให้น้ำหนักนะครับเจ็ดสิบห้านะครับแล้วก็อาจจะแบ่งเงินสดเนี่ยนะครับ ไว้ยี่สิบห้าในส่วนของตัวหุ้นนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าความชัดเจนเนี่ยนะครับ รอหลังวันที่สิบสี่สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนะแต่สำหรับคนที่ เก็งกำไรเนี่ยผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยก็สามารถที่จะหาจังหวะในการลงทุนได้นะครับซึ่งหุ้นตัวที่เราเลือกมาเนี่ยผมคิดว่าเดือนสิงหาเนี่ยเป็นกลุ่มที่ outperform แล้วก็มีปัจจัยบวกตามที่ไล่เรียงไปทั้งหมดครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อกับ Money Today ค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวในแวดวงประกันชีวิตกันบ้างนะคะ จากทางเมืองไทยประกันชีวิตค่ะ โดยล่าสุดเลยนะคะ เมืองไทยประกันชีวิตค่ะ จับมือกับทาง Thailand Privilege Card เปิดตัวโครงการ Thailand Privilege เอ็กซ์ เอ็ม ที แอล Insure Your Happiness in Thailand ค่ะ โดยทางคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าเมืองไทยประกันชีวิต ร่วมมือกับทาง Thailand Privilege Card นะคะ เปิดตัวโครงการ Thailand Privilege เอ็กซ์ เอ็ม ที แอล Insure Your Happiness in Thailand ค่ะ เพื่อส่งมอบความสุขนะคะ ด้วยการเพิ่มทางเลือกด้านการดูแลสุขภาพที่ตอบโจทย์ความต้องการที่เหมาะกับยุคปัจจุบันค่ะ และสนับสนุนนะคะการสร้างสุขภาพดีอย่างยั่งยืน โดยการมอบสิทธิพิเศษ เฉพาะสมาชิก Thailand Privilege Card ค่ะ ที่เลือกซื้อความคุ้มครองสุขภาพที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ได้แก่ความคุ้มครอง Health จุใจ ความคุ้มครองสัญญาเพิ่มเติม การประกันภัยสุขภาพ D Health Plus และความคุ้มครองสัญญาเพิ่มเติม การประกันภัยสุขภาพ Elite Health Plus เพื่อตอบโจทย์ความคุ้มครองสุขภาพค่ะ และนอกจากนี้นะคะพิเศษสุดค่ะสำหรับสมาชิก Thailand Privilege Card ที่ซื้อประกันผ่านโครงการ Thailand Privilege เอ็กซ์ เอ็ม ที แอล Insure Your Happiness in Thailand รับสิทธิพิเศษ e-voucher หรือว่ารับส่วนลดสูงสุดนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของยอดเบี้ยประกันภัยปีแรก จากบริษัท Thailand Privilege Card จำกัด โดยทางด้านของคุณมนาเทศอนวัฒน์ President บริษัท Thailand Privilege Card จำกัด ในฐานะผู้ให้บริการเอกสิทธิ์ทางด้านวีซ่าพำนักระยะยาว ภายใต้การกำกับดูแลของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าททท.นะคะ เปิดเผยค่ะบอกว่าบริษัทได้ผนึกกำลัง บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน พันธมิตรทางด้านเวล และผู้นำด้านการประกันชีวิตในระดับภูมิภาค เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มลูกค้าสมาชิกที่ความสำคัญด้านสุขภาพค่ะ ให้กับลูกค้าสมาชิกชาวต่างชาติที่พำนักระยะยาว และใช้ชีวิตในประเทศไทย ครอบคลุมทุกด้านได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโอกาสความคุ้มครองนะคะที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นแหละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะสำหรับใครที่อยากจะหาแคมเปญดีๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทุกผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินด้วย อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ ไปร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo โคราช ที่กำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้าค่ะโดยทางด้านของคุณภคณีวิริยะรังสฤษฎิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เปิดเผยค่ะว่าวารสารการเงินธนาคารจะจัดงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่ สิบแปด MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ โคราช ในวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่ เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้า เดอะมอลล์ โคราช ภายใต้แนวคิด Digital Finance for All การเงินดิจิทัลเพื่อทุกคน ซึ่งทางด้านของแบงก์ นอนแบงก์ ประกัน บริษัทหลักทรัพย์ บริษัทจัดการกองทุน มีโปรโมชั่นแรงส่งตรงถึงลูกค้าชาวโคราชค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน สาม เดือนแรก เฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เงินฝากดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนาน สาม เดือนแรก ทรัพย์ เอ็น พี เอ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรก เฉลี่ย สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สินเชื่อบุคคลดอกเบี้ย ห้าจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เฉลี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อประกันภายในงานสามารถผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง หก เดือนค่ะ และก็แจกทองคำแท่งและ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อชำระเบี้ยตามที่กำหนด สินเชื่อรถคือเงินอัตราดอกเบี้ยคงที่ สองจุดสอง ถึง ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผ่อนนาน แปดสิบสี่ งวด ผ่อนทองดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือน และก็แนะนำนะคะ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวค่ะ นอกจากนี้ภายในงานนะคะ ยังมีกิจกรรมสัมมนาในหัวข้อหุ้นเทคนิคแจ่มยิงกำไรยาวครึ่งหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากคุณสุเชษฐ์สุขแท้รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัด ในวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคมนะคะ ตั้งแต่เวลาบ่ายสองเป็นต้นไป ประชาชนสามารถใช้บริการทางการเงินการลงทุนได้อย่างทั่วถึงค่ะ ในรูปแบบของ Hybrid Exhibition สามารถเดินทางมาทำธุรกรรมภายในงานนะคะ หรือว่าสนใจอยากจะเข้าไปตรวจสอบโปรโมชั่นต่างๆ ผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท MoneyExpo ออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ
ห้ามพลาดเลยนะคะ อาทิตย์หน้านี้แล้วค่ะ เก้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะสำหรับงาน MoneyExpo โคราช คนในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงไปดูกันได้นะคะโปรโมชั่นเขาดีจริงค่ะ
นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ